สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ทุกๆท่านที่ได้เข้ามาในช่อง Good Life by ครูยศ วันนี้ ก็จะได้นำเอาอัตชีวประวัติของคนดัง ที่คนทั้งโลกรู้จัก อีกคนหนึ่งนำมาเล่าสู่กันฟัง เป็นชีวิตพิศวงของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ในความใฝ่ฝัน ในวัยเด็กของเขา ก็คือการเป็นจิตรกร แม้ว่าครอบครัวจะไม่เห็นด้วยก็ตามแต่เขาก็มุ่งมั่นที่จะทำตามใจปรารถนา เขาพยายามฝึกพยายามพัฒนาฝีมือด้านการวาดภาพ ด้วยความฝันว่าสักวันหนึ่งชื่อเสียงของเขาก็จะโด่งดังไกลไปทั่วโลก แต่ก็เหมือนโชคชะตาเล่นตลก เพราะชื่อเสียงของเขา โด่งดังคับฟ้าก็จริงแต่ไม่ใช่ในฐานะจิตรกรเอก แต่ในฐานะจอมเผด็จการผู้โหดเหี้ยม เขาเป็นผู้จุดชนวนสงครามโลกครั้งที่สอง และก็ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว อันนี้บางแห่งก็บอกว่าสามล้านคนบางแห่งก็บอกว่าหกล้านคน อาจารย์ก็ จะไม่ตัดสินแล้ว <laughs> เพราะว่าไม่รู้จริงว่ามันเท่าไหร่กันแน่ ฮิตเลอร์เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนเมษายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ในประเทศออสเตรีย ในวัยเด็ก เขาไม่มีลักษณะที่บ่งชี้ว่าเขาจะเป็นคนโหดเหี้ยมจอมเผด็จการ ซึ่งสร้างความหวาดผวาให้กับชาวโลก เขาเดินทางเข้ากรุงเวียนนา เมืองหลวงของออสเตรีย เมื่ออายุสิบเจ็ดปี เพื่อสอบเข้าเรียน ที่ Academy of Fine Arts แต่ก็ผิดหวังถึงสองครั้ง เมื่อเงินในกระเป๋าหมด เขา ก็เข้าสู่สถานสงเคราะห์ และ รับจ้างทำงานทั่วๆไป ทุกๆอย่างที่มันได้เงิน เมื่อเขาพบกับ ไรส์โฮลฮานิช เขาก็ตกลง เป็นหุ้นส่วนกัน โดยฮิตเลอร์เป็นผู้วาดภาพ และให้ไรส์โฮฮานิช เป็นผู้จัดจำหน่าย ซึ่งก็ทำให้เขามีรายได้บ้าง แต่เมื่อรู้ว่าหุ้นส่วนคดโกง เขาก็เลิกยุ่งกับฮานิชทันที ต่อมาฮิตเลอร์ก็ไปเยอรมัน และก็ได้สมัครเป็นพลทหารร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เขาแสดงความใจกล้า แสดงความกล้าหาญ จนได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติ จากนั้นเขาก็พบพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา คือการพูดเพื่อโน้มน้าวจิตใจคนและการปลุกใจให้ฮึกเหิม ซึ่งเป็นใบเบิกทางให้เขามีบทบาทในพรรคนาซี เป็นการไต่เต้าจากพลทหารไปสู่การเป็นผู้นำ ระดับ สูงสุดของประเทศในเวลาต่อมา เป็นผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จ ก่อนยกทัพไปรุกรานประเทศต่างๆ อันเป็นการจุดชนวนสู่สงครามโลกครั้งที่สอง แม้ว่าฮิตเลอร์ จะมีรสนิยมทางด้านศิลปะไม่สู้ดีนัก แต่ก็ถือว่าเขามีฝีมือที่ดีระดับหนึ่ง เขาเก็บทุกรายละเอียด มีการลงสีอย่างมีทักษะที่ดีมาก แต่ด้วยความที่ไม่ยอมเปิดใจรับความแตกต่าง ต้องการควบคุมทุกอย่าง ให้เป็นไปตามความคิดเห็นของเขา และใช้วิธีที่จะทำลายล้าง สิ่งที่เขาไม่ชอบ สิ่งที่เขาไม่เห็นด้วย จึงทำให้วงการศิลปะของเยอรมัน ตกต่ำเป็นอย่างมาก ฮิตเลอร์เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น สิ่งที่รบกวนจิตใจของเขาอยู่ตลอดเวลาก็คือ ความเจ็บใจที่ฮานิชโกงเขา ในช่วงระยะเวลา ที่เขาใช้ชีวิตเป็นจิตรกร ตกยาก ที่กรุงเวียนนา ดังนั้น เมื่อเขามีอำนาจ เขาจึงสั่งไล่ล่าสังหารฮานิช ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด อ่า ความอาฆาตมาหลายนี่เนาะ สามสิบปีก็ยังไม่หาย อืม ชีวิตของฮิตเลอร์มีหลายมุมมองที่น่าพิศวง ก็ ชีวิตเขาเริ่มต้นด้วยความใฝ่ฝันที่จะเป็นจิตรกรเอก ผู้สร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะ แต่ ในที่สุด เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เขาก็ได้ปลิดชีวิตของตัวเอง ด้วยอาวุธปืนประจำกาย ส่วน เอวา บราวน์ ภรรยาของเขา ก็กินไซยาไนด์ เพื่อจะได้ตายตามกันไป เป็นอันว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ได้หลุดพ้นจากตำแหน่ง อาชญากรสงครามได้สำเร็จ อันนี้คือ ประวัติที่ย่อๆของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ความจริงมันยาวกว่านี้ ถ้าจะเอามาเล่าทั้งหมดมันก็ เป็นชั่วโมงสองชั่วโมง เพราะว่ารายละเอียดมันก็เยอะ ภรรยาของเขานี่ ที่ว่ากินไซยาไนด์นี่ คือว่าเขาอัดเม็ดเป็นแคปซูล พกติดตัว เวลาจวนตัวก็ หยิบขึ้นมาเคี้ยวแล้วก็ ดื่มน้ำตามลงไป ก็ปลิดชีวิตไปด้วยกัน เพราะว่า อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นี่ ทำสิ่งที่ เรียกว่า ทารุณโหดเหี้ยม ฆ่าผู้ฆ่าคนเป็นอาชญากรสงครามเขาก็กลัวที่จะถูกจับได้ โดยตอนนั้นทหารโซเวียตกำลัง บุก เข้าเยอรมัน เขากลัว ก็เลย รีบตายเสียก่อนที่เขาจะจับได้ <laughs> อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับความ ความอะไร ความหลงตัวเอง เนาะ เป็นจิตรกรนี่มันก็น่าจะมีจิตใจที่ มีเมตตากรุณามีใจเย็นมีใจดีวาดรูปไป ร้องเพลงไป มันก็มีความสุขอย่างหนึ่งแต่ว่าพอเขาได้เป็นทหารเขา ไต่เต้าจาก ระดับเล็กๆขึ้นไปจนเป็นผู้นำสูงสุดของกองทัพนี้ก็ทำให้เขา อืม หลงตัวเอง คิดว่าทำอะไรก็ได้หมด ที่ในที่สุดก็ไปก่อสงครามบุกประเทศโน้นประเทศนี้ สุดท้ายแล้วก็ มาจบชีวิตด้วย กระสุนปืนของตัวเอง วันนี้ก็ อาจารย์ก็ติดหนวดเลียนแบบฮิตเลอร์เสียหน่อย ก็ ขอฝากเอาเป็น ความคิด ที่ ได้เตือนสติ นะ ถึงแม้จะเป็น อะไรก็ตาม ก็อย่าหลงตัวเอง อย่าคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่ทำได้ทั้งหมด สุดท้าย มันก็ จบไม่เหลืออะไร คิดดีพูดดีทำดีไปดีกว่า จะได้เป็น ขวัญใจให้ลูกหลาน ให้ลูกหลานได้ชื่นชม ไม่มีใครจะมากล่าวติเตียนคนที่ทำดีได้ ก็ขอฝากเอาไว้ สำหรับวันนี้ก็ เหมือนเดิม <laughs> ขอฝาก หน้าที่ เป็นผู้กดไลค์กดแชร์กด ติดตามที่ดี <laughs> กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วย วันนี้ ฮิตเลอร์ก็ คงจะ ขอลาเพียงแค่นี้ ขอให้ทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ได้รับแต่สิ่งดีๆ วันนี้ก็สวัสดีครับ